ก็อยู่ในขวดซันไลต์
คราบมันเต็มไปหมดแถมเหนียวขนาดเนี้ยฉันขยับตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
แย่แล้วหลีกทางหน่อยซันไลต์พลังมะนาวมาช่วยแล้ว
พลังอะไรนะ
ซันไลต์เลมอนเทอร์โบโฉมใหม่พร้อมพลังกระจัดคราบมันเทียบเท่ามะนาวกว่า100 ลูก ว้าวสะอาดเร็ววาอย่างง่ายดาย ใช่เรื่องล้างจานง่ายขึ้นเยอะพลังมะนาวกว่า100 ลูก
ซันไลต์เลมอนเทอร์โบพลังขจัดคราบมันเทียบเท่ามะนาวกว่า100 ลูก
และมาแล้วนะครับสุภาพบุรุษหนุ่มสุดหล่อนะครับที่รักภรรยาเป็นอย่างสูง สอนณัฐวุฒิ สกิดใจ
โอ้
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณเอกด้วย
สวัสดีครับ
พรทิพย์สกิดใจ
ไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวต้องบอกว่าวันนี้ทั้งคู่นะคะจะมาเป็นพยานใช่ไหมคะให้ดีเจดาด้าและดีเจโป้ของเราเนี่ยล้างจานให้สะอาด
เขาจะแต่งงานกันเหรอคะ
อุ้ย
เนี่ยสักขีพยาน
ไม่ใช่สักขีพยาน
ไม่ใช่
ด้าสั่งเค้ก
หมายถึง
เดี๋ยว
หมายถึง
จะแต่งเลยเหรอคะ
หมายถึงสักขีพจาน
ไม่ใช่
คือล้างจานล้างจาน
ล้างจาน
พี่ป๋อฮะปกติพี่ป๋ออยู่บ้านระหว่างที่ภรรยาท้องอะไรเงี้ย
ช่วยล้างจาน
ช่วยล้างจานช่วยทำอะไรบ้างไหมฮะ
มันจะเหลือเหรอครับผมก็ต้องเป็นคนล้างสิฮะเพราะว่าแน่นอนครับคนท้องอะไรกินเก่งเหลือเกิน
ใช่ครับ
บำรุงนู่นบำรุงนี่
สูตรไหนฮะ
โอ้โห
ตุ๋นปลาช่อนเรียกน้ำนมดีดี
ครับผม
โอ้ สูตรใหม่
แค่ปุ๊บน้ำนมฉีดขึ้นเพดานเลยครับ กินปลาช่อน
อันนั้นเวอร์ไปละ
เอาจริงๆโอ้โหนี่แค่ อย่างนี้นะนู่นเลย
โอ้
ไปไกลมากครับ
ไม่เยอะอยากจะโชว์ให้ดูเลย
อย่าเลยอย่าเลยค่ะพี่เอค่ะเดี๋ยวอันนี้คือช่วงที่พี่เอตอนนั้นกำลังตั้งท้องอยู่ใช่ไหม
ครับผม
แล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยน้องภูมาแล้วเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีกฮะ
ตอนน้องภูมาแล้วตอนนี้นี่ต้องดูแลเรื่องความสะอาดจานเป็นพิเศษเลยไหมคะ
โอ้แน่นอนที่สุดเลยใช่ไหมฮะเพราะความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดอยู่แล้วไม่ได้ว่า เหมาะเฉพาะแค่เด็กหรอกฮะอย่างพ่อแม่ก็ต้องสำคัญ
ทุกครัวเรือน
ทุกครัวเรือนทุกอายุวัยเลยก็ว่าได้แล้วผมก็ต้องรับหน้าที่ตรงนั้นไป
ถูกต้องตอนนี้พี่ป๋อนี่แบบโอ้โหคือสบายเห็น10 จาน20 จานสบายไวมาก
กันแบบนี้ค่ะ
เพราะที่บ้านมีซันไลท์ฮะ
แล้ว
ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมฮะ
ที่บ้านใช้
ถูกต้องไหม
โอเค ที่บ้านมีซันไลท์ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ
ใช้อยู่แล้ว
แน่นอนที่สุดแล้วก็ล้างง่าย
ใช่
สะอาดหมดจดรวดเร็วชูปั๊บ
พี่ป๋อพี่เอ๋มายืนรอด้านข้างกันก่อนนะคะ ต้องให้นะคะดีเจโป้งและดีเจดาด้าของเราเนี่ยแสดงอภินิหารกับปฏิบัติการครั้งนี้ของเราค่ะ100พลังมะนาวท้าล้างฟรี100 ร้าน เอาล่ะตอนนี้เริ่มแล้วเนี่ยดีเจดาด้าของเรานำนับรวดเร็วรวดเร็วมาก
โอ้โห
นี่พี่ใส่แว่นแล้วพี่ล้างจานไปด้วยพี่เห็นไหมฮะเนี่ย
โอ้โหนะคะ
โอ้โห อันนั้นเนี่ย เลอะกางเกงหมดแล้วนะฮะ
จานสะอาดแต่เดี๋ยวไปซักกางเกงก่อนนะ อาบน้ำเลยนะคะ
เห็นบอกว่า ในเมื่อสะอาดขนาดนี้ก็อาบน้ำกันเลยดีกว่า
ลีลาสุดยอดมากเลยนะหัวหน้าปฏิบัติการของเรา โอ้โห
นี่ยังไงโอ้โหน้ำเริ่มกระเซ็นทั่วไปหมดแล้ว
น้ำนี่เผื่อแผ่ไปถึงด้านหน้า
ไม่พอใจ เอาไปอีกนิดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะใครที่กำลังอิ่มเอมอร่อยอร่อยอยู่ในร้านวันนี้นะคะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีกับปฏิบัติการ100พลังมะนาวท้าล้างฟรี100ร้านกับเราและก็ได้ทานฟรียกฝั่งยกทีมกันไปเลยค่ะ
วันนี้ก็มาเรียกอะไรเป็นสักขีพยานมาร่วมท้าพิสูจน์ความสะอาดครับ
ค่ะ
กับการล้างจาน
กับการล้างจานก็ต้องบอกว่า เรียกว่าอะไรอะ อะไรวะ
สะอาด
อ่ะเอพูดไป
อะไรของพี่
ผมชักงงแล้ว
ก็วันนี้ก็พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าเออสะอาดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แบบเขาเรียกว่าอะไรเราก็เป็นคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หมดตัวแล้ววันนี้เห็นพี่ที่เขามาแข่งล้างจานเป็นไงบ้างคะพี่ป๋อ
ก็ต้องบอกว่าเขาก็มุ่งมั่นนะแล้วก็ตั้งใจแล้วก็
สนุกสนาน
เกมมันก็สนุกดีครับแล้วก็แน่นอนที่สุดครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็พิสูจน์กันได้จริงๆว่าโอ้โหสะอาดหมดจดจริงๆ
ตกใจไหมว่าเพียงแค่แบบว่าไม่กี่แบบ กองโตแต่ว่าสะอาดจริงๆใช้เวลาแป๊บ
แป๊บเดียวเองต้องบอกว่าตกใจมาก
คราบมันหมดเลย
ตอนแรกผมบอกว่าผมเป็นผู้ชายใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ต้องยากเหมือนกันนะแต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยผมว่าผู้ชายก็ทำได้และด้วยเวลาอันรวดเร็วด้วยคุณภาพของผลิตภัณฑ์เองนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหสะอาดหมดจดและใช้เวลาอันรวดเร็ว
แล้วอย่างพี่ป๋อตอนนี้ก็เป็นเหมือนก็เป็นพ่อบ้านด้วยนะ
พ่อบ้าน ขนลุกเลย
โดนใช้ล้างจานบ่อยไหมคะ เห็นตัวผอมเลยพี่ป๋อ
ไม่ใช่คือจริงๆต้องบอกงี้ฮะคือว่าเราเหมือนกับแบบเรา ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่เหนื่อยมากตอนนี้ใช่ไหมฮะงั้นผู้ชายเนี่ยต้องมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลทุกอย่างความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญจานชามแก้วต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็ต้องให้เขาสะอาดที่สุดเพื่อที่ว่าเอ๋และลูกของเราเนี่ยเขาจะได้ปลอดภัย
แหมเป็นไงบ้างคะพี่เต้ยคะอยากจะชวนคนที่บ้านช่วยกันล้างจานไหมคะ
ครับ ล้างจานนะฮะบางทีโอเคนะฮะ
ล้างจานค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะที่สามารถสร้างความกระชับภายในครอบครัวได้นะ
ครับ ถูกต้องครับ
ทานเสร็จแล้วก็ช่วยกันล้างจานให้สะอาดด้วยซันไลท์เทอร์โบนะคะ สูตรใหม่นั่นเองค่ะนะฝากด้วยละกันค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปท้าความสะอาดกับร้อยพลังมะนาวล้างง่ายจ่ายร้อยล้านกับซันไลท์เลมอนเทอร์โบสูตรใหม่ได้ทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องครับเมื่อกี้มีน้ำยาล้างจาน
ไปแล้ว
ดีๆไปแล้วนะตอนนี้ใกล้ที่จะเปิดเทอม
ค่ะ
เด็กๆหลายคนเปิดเทอมแล้วตัวใหญ่ขึ้นหลายคุณแม่หลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเสื้อจะทำไง
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
เรามีโครงการมาบอกครับสำหรับโครงการที่ชื่อว่าโอโม่มอบเสื้อแสนขาวให้ก็คือเป็นการทำบุญละกันนะฮะสำหรับเด็กที่เรียกว่าเป็นผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะใครที่ว่ามีเสื้อ
อืม
นักเรียนที่เก่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มามอบกันได้ก็เพราะว่าเขาจะนำไปซัก1ครั้งก่อนนะฮะแล้วก็ไปมอบให้กับน้องๆที่
ค่ะ ใช่
ไม่มีเสื้อใส่
ใช่
ตามโรงเรียนต่างๆนะฮะ
ใช่พูดได้ว่ากิจกรรมอันนี้นะคะโอโมเขาบอกว่าช่วยลดพลังโลกร้อนแล้วก็ช่วยมอบนะคะโอกาสนะให้กับน้องผู้ยากไร้นะที่ไม่มีเสื้อนักเรียนนะคะหลายคนบอกว่าไม่กล้าบริจาคค่ะพี่เต้ยค่ะเพราะว่าเสื้อหมองเสื้อดำคุณมาบริจาคกับโอโมงานนี้เสื้อจะขาวกลับไปให้น้องๆเลยเห็นแล้วคุณอาจจะเสียดายอยากจะเอากลับไปใส่เองด้วย
ทำไมฮะ โอ้ย ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ได้พอชักก็เฮ้ย
เอ้ยไม่ได้อุ้ยขาวมากขอคืน
ขอคืนได้เปล่าไม่เอาแบบว่าตัวที่มันใหญ่แล้วกันหรือว่าตัวที่มันเล็กไปแล้วใส่ไม่ได้นะแต่ว่าภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
<laughs> ใช่ใช่ ค่ะ
ถ้าพูดถึงความขาว สิ่งที่เรานึกถึงอย่างแรกก็คือเสื้อนักเรียนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มีการสนับสนุนเสื้อนักเรียน แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีเด็กที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ทางตะเวนชายแดนเนี่ยนะคะก็ยังมีเสื้อไม่เพียงพอนะคะ เราก็ปีนี้เนี่ยเราทำการปรับปรุง พัฒนาประสิทธิภาพของ Omo Plus นะคะให้มีความขาวยิ่งขึ้นนะคะ คือพิชิตคราบให้ขาวเสื้อขาวเนี่ยขาวนานแล้วก็ดูเหมือนใหม่
ค่ะตอนนี้น้องแต่ละคนพี่นิกกี้คะพี่เกิ้ลนี่ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนแล้วคะ
อยู่ชั้นป .3 ค่ะ
ป.3 คือถ้าคิดเป็นแบบภาษาไทยเป็นแบบระบบแบบไทยๆคือป.3
ค่ะ ป .2 ค่ะ
อ๋อป.2 ใช่ไหมเป็นป .2
ค่ะค่ะแล้ว ค่ะเรียนโรงเรียนอินเตอร์ค่ะก็อยู่ปี
อ๋อ
3แต่จริงๆคือป .2 ค่ะ
อ๋อจริงๆคือป.2 เนาะ
งงนิดหน่อย
เลยเออช่วงนี้เปิดเทอมหรือปิดเทอม
ค่ะ เปิดค่ะ
เปิดเทอมแล้ว
วันนี้โดดค่ะ
ตัวผมเองก็โตเหมือนกันครับป .6 ขึ้นม .1 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมีรุ่นน้องหลาย ๆ ชั้นนะครับก็ผมเนี่ยตัวโตเร็วเสื้อนี่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้บางคนอาจจะแบบ
ค่ะ
เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแบบไว้ดูความหลังให้เก่าๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดมองแบบในอีกมุมนึงแล้วนะครับเราควรจะแบบให้แบบบริจาคให้น้องๆเขามากกว่านะครับ
ค่ะ
โอโมมีโครงการนี้ก็ดีใจมากเลยแล้วเทสโก้โลตัสก็ไปอยู่ทุกวันนะคะก็เราก็สามารถไปหย่อนได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะตั้ง144 สาขาก็เลือกเอาเลยนะคะสาขาไหนได้เสมอนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ส่วนของกี้เองก็มีถามว่าให้เอาชุดนักเรียนของกี้เนี่ยไปหย่อน <laughs> เดี๋ยวกี้จะเอาของกี้ไปหย่อนด้วยนะคะแต่ไม่ทราบว่าอาจจะแบบเปลี่ยนรุ่นไปแล้วหรือว่ายังเป็นแบบเดิมอยู่หรือเปล่านะคะเพราะมันหลายปีมากๆแต่จะไปหย่อนค่ะลองดู
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็จะนำไปด้วย
จะนำไปด้วยค่ะ
พี่โมคะรบกวนพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะงานวันนี้ก็เป็นงานของโอโมนะคะก็นำเสื้อ แสนขาวเนี่ยให้กับน้องๆนะคะที่อยู่ชายแดนแล้วก็ที่ไม่มีเสื้อผ้านักเรียนใส่นะคะเราก็มีเสื้อผ้ามีเสื้อนักเรียนที่เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ เก็บเอาไว้อย่างนั้นแหละเอาไว้เป็นที่ระลึกแต่เก็บไว้ตัวเดียวก็ได้ที่เหลือก็เอามาให้กับทางโอโมนะคะซึ่งเราจะมีตู้หย่อนนะคะตามเทสโก้โลตัส144 สาขาทั่วประเทศนะคะก็เอาไป กี่ตัวกี่ตัวก็เอาไปไว้ในนั้นได้ แล้วก็เราก็จะมีวันซักแห่งชาติ มันมี3ขั้นตอนนะคะ วันมอบหรือว่าวันบริจาคก็คือวันไหนก็ได้นะคะเริ่มตั้งแต่วันที่1แล้วก็วันซักแห่งชาตินะคะ แล้วก็วันมอบค่ะ
วันนี้ทิกเกอร์เอามาฝากน้องๆไหมพี่เสื้อนักเรียนเลย
วันนี้ทิกเกอร์มีมาค่ะ กี้ก็มีมาชุดนักเรียนกี้ก็มีค่ะ แต่เก่ามาก
ปกติ
<laughs> เก่ามาก
ปกติได้ทำ charity อย่างนี้บ่อยไหมครับ
คือ จริงๆแล้วก็อยากที่จะช่วยสังคมในทุกทางนะคะ แต่ว่าทางนี้เนี่ยเป็นทางใหม่ไม่เคยได้ยินโครงการแบบนี้มาก่อน รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ ดีเนอะอะไรเงี้ยแล้วง่ายมากเลย เพราะว่าเราไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรเงี้ยเราก็เอาเสื้อของเราพกไปด้วยแล้วเราก็ไปหย่อนข้างหน้าเลยเขาก็จะมีตู้ใหญ่ ๆ ให้เราข้างหน้านะคะ แล้วก็เสร็จละ อันนี้เราก็ได้ช่วยสังคมเรียบร้อยแล้ว แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนรุ่นใหม่ของเรา เรื่องของการศึกษาเรื่องของกำลังใจ เวลาเรามีชุดนักเรียนใหม่ๆเนี่ยหรือว่าชุดนักเรียนก็ไม่ต้องใหม่หรอกค่ะแต่ขอให้มันขาวอ่ะเราก็มีกำลังใจที่จะไปเรียนจะแบบใส่แล้วมันก็มีความภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออดีเนอะแล้วทิกเกอร์เนี่ยเป็นเด็กที่ค่อนข้างโตเร็ว ทุกปีก็ต้องซื้อเสื้อ ตัวใหม่ให้เขาเซตไซส์แบบเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะลูก เนาะ
ไซส์10
ไซส์10ตอนนี้ <laughs> คือมันจะเพิ่มมันจะเปลี่ยนทุกปีนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็แบบเสียดายอ่ะเสื้อยังโอเคอยู่เลย ไม่เป็นไรลูกใส่ไปละกันแต่มันเต๋อไงคะพอเสื้อเต๋อเขาก็ไม่มีกำลังใจคือแบบเขาไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องซื้อชุดใหม่ให้เขาทั้งที่ของเก่าก็ยังใหม่อยู่ยังไม่ได้เก่ามากค่ะ
แหมเพลินทีเดียวเนี่ยซักกันเพลินเลยทีเดียว
นะฮะก็ใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมก็ไปติดตามกันได้ที่บูธของโอโม่
อืม ค่ะ อืม
นะฮะทุกสาขานะครับรับรองว่าคุณนอกจากที่จะผมว่าได้บุญนะ
นอกจากที่ตัวเองจากขาวกลับบ้านแล้วไม่ใช่
ใช่ <laughs> ไม่ใช่คือเราไปให้เขาไม่ใช่ให้เขาซักเรากลับมาไม่ใช่แบบนั้น
<laughs> เออ ไปมอบบุญไปมอบโอกาสให้กับน้องๆผู้ยากไร้นะนึกถึงน้องๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดโรงเรียนที่ยากไร้ดีกว่าเนอะเวลาเขาจะใส่เสื้อผ้าไปเรียนในไหมบางคนเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
เออ คือบางคนเนี่ยเขาบอกมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่งคือไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปเรียนครับซึ่งเขาก็ทำไงก็จะให้
ค่ะ ใช่ใช่ ก็เอาเสื้อผ้านี่แหละอยู่บ้านเนี่ยใส่ไปเพราะว่าความยากไร้ไงแล้วก็นะคะการที่ครอบครัวเนี่ยยากจนนะคะงานนี้โอโม่เขาเลยขอคนใจบุญใจดีเนี่ยมาร่วมมอบเสื้อขาวให้กับน้องๆเนี่ย100,000
ใช่ครับ ครับ
ตัวว่าใครที่มีนะก็สามารถไปบริจาคให้ที่บูธของโอโม่นะคะจากตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยดีกว่านะคะฝากด้วยนะกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะให้กับคนที่ไม่มีโอกาสถือว่าได้บุญมากจริงพี่เต้ยค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับแต่ว่า
นะแต่ว่าวันนี้
ก่อนจากกันไปครับก็เหมือนเดิมครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ B1 ตรงหน้าดิฉันนั่นเองค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่นะคะเอื้อเฟื้อสิ่งดีมาให้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องภายในเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะเพราะว่าเขาเป๊ะอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเหล่าดาราแล้วก็พริตตี้เนี่ยนิยมใช้กันมากมายเลยจ้ะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนค่ะช่วยบำรุงผิวพรรณให้ขาวสดใส
ครับ
ดูดีมีออร่า หาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับก่อนจะจากกันไปนะฮะก็ติดชมรายการกันได้นะครับไปรษณียบัตรกับจดหมายครับ
แล้วก็หนึ่งช่องทางค่ะสำหรับเว็บไซต์ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับกับรายการดาราวาไรตี้สวัสดีครับ
ดาราวาไรตี้ค่ะ